สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะมารีวิวนี่ dinosaur กับไข่เซอร์ไพรส์นี่ เฮ้ยมีเสียง dinosaur ตัวอื่นมาด้วยนะครับ เอ้ยแล้ว dinosaur อะไรนะเอ้ย dinosaur ตัวเล็ก โอ้โหอันนี้พันธุ์กินพืชเนี่ยเดี๋ยวก็โดนไทแรนโนซอรัสกินหรอกนี่เห็นไหมไทแรนโนซอรัสอยู่นั่นเอง มาดูกันเลย อันนี้ราคาถูกมากเลยนะครับเพียง 80 บาทนะครับ ปิดฝาให้หน่อยครับ ฝาอยู่ข้างหลังครับ มาดูตัวนี้ต่อเลยดีกว่า หอยและนอซอรัสนี่อันนี้ใส่ถ่านกี่ก้อนเนี่ยเรามาเปิดดูกันหน่อยเลย ใส่ถ่าน3ก้อนนะครับนี่เห็นไหมมีถ่านข้างในด้วย เฮ้ยอันนี้เป็น dinosaur 3หัวถ้าเป็นมังกรนะครับ มังกรนั่นเองนี่ดู มาดูตัวนี้ดีกว่าเราปิดถ่านก่อนโอ้โห dinosaur อันนี้ยังซุกซนอยู่เลยเนี่ย นะตัวนี้นี่สวิตช์จะเปิดอยู่ตรงนี้นะ นี่ สวิตช์ ไป เดินอ๋อโอ้โหเดินเร็วด้วยนะครับเดินเร็วด้วยอ๋อ โอ้ยเตะเพื่อนๆไปหมดเลย เฮ้ยแล้วเรามีวัวด้วยนะครับเนี่ยนี่เรามาดูวัวกัน วัวนี้เหมือนกับ ตะคริวกินนะครับเดินไม่ได้ เรามาดูตัวอื่นดีกว่า นี่มาดูควายดูควายควายสีทอง เฮ้ยนี่มีตัวเล็กมาด้วยนะครับทีเล็กตัวเล็ก โอเค อันสุดท้ายเราเปิดไข่ดีกว่าปึ๊บนี่ไข่มีอะไรโอ้โห เสาเต็มไปหมดเลยโอเคสำหรับวันนี้เราก็รีวิวเพียงเท่านี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าเดี๋ยวเรามารีวิวของเล่นเยอะแยะเลยนี่เพียบเลย